เหตุเป็นสุขภาพ ถ้าปล่อยนานไปจะมีการผ่าตัด
อันนี้เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์ อันนี้เสียเปรียบผู้ชายนะ
ใช่ค่ะ ยอมให้เขา
2277ก็แปลว่า lucky แปลว่าอะไรก็ถามฝรั่งดู คือ lucky number ก็คือคำว่า lucky แปลว่าอะไรก็ไปเปิด Google ดูก็ได้
ถ้าอยากให้ทีมงานแข็งแกร่ง คนทำงานดี
635
6 3ให้อยู่สามตัวหลังนะคะหรือว่าให้อยู่ตรงไหนก็ได้
อยู่ตรงไหนก็ได้ตรงหน้าก็ได้
ให้มีหกมีสามมีห้า
ครับ มันเป็นตระกูลของกวนอู มีใครจะถามอะไรอีก นาทีทอง ปกติคิดค่าครูนะเนี่ย
1974
อะไรนะ
1974
1974 เลขอะไร
ปีเกิด
อ๋อ ปีเกิดเหรอ 1974 213 อ๋อ เป็นคนที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยมากเลย งานเงินก็เปลี่ยนบ่อยนะครับ ชีวิตนี่มัน
ใช่
เห็นไหม
ไปตั้งหลายประเทศเปลี่ยนสองสามงาน
ชีวิตมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ
ที่แน่ขนมติดฟันหมดเลยแปรงฟันไม่ได้เอามา
เบอร์นี้รีบเปลี่ยนเลย รายจ่ายถึงขั้นล้มละลาย แล้วก็เครียดมาก 677 เฮ้ย อันนี้ต้องไปตกกุ้งกัน 789 คือเบอร์มังกร
ไม่ค่ะอยู่ในนั้น
ถ้าใครมีนี่หมายถึงว่าจะได้โชคก้อนใหญ่ มีอำนาจวาสนาบารมีนะครับ เวลาได้ทรัพย์ได้โชคนี่ก็จะได้ก้อนใหญ่นะฮะ มีใครอยากถามอะไรอีก
953ครับ
เบอร์อะไร 953
ท้ายบัตรประชาชน
อ๋อ บัตรประชาชนนี่มันมนุษย์สร้าง
อ๋อ
มนุษย์สร้างมันเปลี่ยนแปลงได้นะครับ มันเหมือนกับมันไม่แน่นอน แต่ว่าเขาตั้งศาสตร์นี้ขึ้นมาเพื่อ เขาเรียกว่ามันเพิ่งมาฮิตไม่กี่ปี
โอเค
มันมาฮิตไม่กี่ปีนะฮะ แต่ว่า <coughs> ในศาสตร์รหัสชีวิตเนี่ย มันเป็นศาสตร์ที่เขาไปค้นพบในห้อง คือก่อนที่จะถึงที่ฝังศพฟาโรห์นะฮะ จะมีห้องหนึ่งที่คนอียิปต์โบราณเนี่ย เขารวบรวมศาสตร์ และทั้งผู้นำจิตวิญญาณเนี่ย มารวบรวมไว้ที่ห้องนั้น เพื่อฟาโรห์ตื่นขึ้นมานี่ ก็จะได้พบกับความรู้นี้นะครับ พอเสร็จแล้ว <coughs> ปรากฏว่ามันมีรหัสชีวิตเนี่ยเป็นตัวเลข แล้วเขาก็เอามาแบบ มาพิจารณาดูแล้วก็เป็นต้นกำเนิดของรหัสชีวิตขึ้นมา ต้นกำเนิดก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนแต่ง ใครเป็นคนเรียบเรียงรหัสชีวิต บางคนก็หาว่ามนุษย์ต่างดาว นะ
เมื่อวานมนุษย์ต่างดาวมา
เมื่อวานมันได้ข่าวมนุษย์ต่างดาวเลยบุกมาเลย เสียดายพ่อตุ้ยไม่อยู่ ไม่งั้นได้คุยกันยาวเลย นะฮะ ก็ น่ามาเรียนครับ ไม่ใช่โหราศาสตร์นะครับ อย่างเมื่อกี้เหมือนกับว่าชีวิตเราเปลี่ยนแปลงรหัส 213 เนี่ย ในรหัสเขาเรียกพรสวรรค์ ทีนี้การเปลี่ยนแปลงเนี่ย เราจะเปลี่ยนแปลงไปเส้นไหนที่เราจะเดินทางถูก เพื่อที่จะเข้าสู่ความสำเร็จ เพื่อให้รวยนะครับ ใครมี 336 บ้าง ถ้ารวมกันอย่างนี้นะครับ ถ้าคนรู้นั่นคือรหัสหมอนะครับ รหัสหมอถ้าใครมา จับทางด้านศาสตร์นี้ก็จะสำเร็จ นะฮะ เหมือนกับเราดูรหัสชีวิตแต่ละคนเนี่ย บางคนเราก็จะรู้ว่าโอ้โหอายุ 50 ปีแล้ว อายุ 60 ปีแล้ว เพิ่งเจอหนทางแห่งความสำเร็จของตัวเอง เนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นรหัสชีวิตเขาจะไขให้ แล้วก็จะรู้ว่าเราจะเจอปัญหาอะไร จะแก้ไขอย่างไร นะฮะ บางคนนี่บ้านจะโดนยึด 3 เดือน 4 เดือนเนี่ย แต่พอถอดรหัสชีวิตปรากฏว่าเขาปลดหนี้ได้ นะครับ
อ่ะโอเคตบมือให้โกตุ้ยหน่อย โอ้ ภาษิตจีนภาษิตไทยว่าอะไรนะ หนังใครเคยดูหนังกลางแปลงบ้าง ตอนเป็นเด็กๆนะเคยดูใช่ไหมดูหนังกลางแปลงใช่ไหมโอ้โหประกาศแล้ววันนี้จะมีดูหนังข้ามากับว่าหนังกลางแปลงฉายที่วัดตำหนักโอ้โห คนทั้งหมู่บ้านตำบล โอ้ก็หยุดงานอยู่เราไปดูหนังโรงไม่ได้เราไปดูหนังกลางแปลงพอดูหนังเราสู้กันจึงต้องตึงสองตึงต้องโอ้โหกำลังมันคัด ขายยาหนังดีต้องมีขายยาใช่ไหมคอร์สดีๆสอนเนี่ยต้องมีขายยาด้วยนะแต่อาตมาไม่มียาขายนะ ก็มีคอร์สขายหรือว่าอะไรนะ อันนี้ก็ที่จริง หลายคนเนี่ยกับคุณโอ๊กเนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยโอ้จะมาเรียนทั้งนวดทั้งอันนี้ไม่มีเวลาเลยรอบนี้ต้องหยุดงานหยุดการเงินนี่หลายล้านนะช่วงนี้หยุดไปเลยไม่ได้ทำงานเลยเนี่ยมาเรียนรหัสชีวิตแล้วก็อีกคนหนึ่งใครเนี่ยไปแล้วกลับไปแล้ว บางคนใช่รุ่นเนี้ย ที่มาเรียนรหัสชีวิตเนี่ยเป็นรุ่นก่อนมาเรียนนวดเสร็จแล้ว โอ้โหพอคนที่เรียนไปแล้วมาบ่นถึงมาดูถึงโอ้เสียดายกลับมาเรียนใหม่ กลับมาเรียนรหัสชีวิตใหม่แล้วรันจบแล้วกลับไปก่อนหน้าเราที่ผ่านมานะโอเคไม่เป็นไรถ้ามีโอกาสนะอาตมาสอนได้ทุกอย่างแล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายนี้มีแถมอีกนะเดี๋ยวเพราะเรายังไม่ได้ดึงท่านั่งดึงแขนดึงขานะก่อนที่จะดึงแขนดึงขาแล้วทดสอบกันอีก เดี๋ยวมีอาเจกมาจากไต้หวัน ชื่อเฉินเซิงเซินอันนี้เป็น อะไรนะพญาผึ้ง เมื่อก่อนเขาว่าเลี้ยงผึ้งนะตอนนี้เป็นพญาผึ้งมันเป็นแบบว่ารักษาด้วยผึ้งบำบัดด้วยผึ้งตอนนี้ก็อายุ70กว่าแล้วบางทีเขาก็ว่าวิชาผึ้งบำบัดผึ้งต่อยผึ้งอะไรเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะเอาเข้าโรงไปแล้วเอาผึ้งตายไปกับผึ้งเลยไปเขาก็อยากจะหาคนถ่ายทอดอยู่เนี่ยตัวเด็กๆพวกเนี่ยอยากเป็นหมอเนี่ยเดี๋ยวต้องโดนเอาผึ้งมาต่อยเนี่ยเขาจะเห็นอาตมาเลี้ยงผึ้งไว้นั้นประมาณ 3-4 รังตอนนี้เหลือรังเดียวเพราะว่าต่อยไปเกือบหมดแล้วเหลือรังเดียวนะเดี๋ยวตอนบ่ายนี้อาตมาให้โอกาสนะ กระซิบกระซิบแกละแกมาแล้วก็ว่าเดี๋ยวโอกาสตอนบ่ายนี้เดี๋ยวใครที่ยังนวดก็ดีดึงก็ดีดัดก็ดีถีบก็ดีจัดบูโดก็ดียังตื้อตื้อตึ๊บตึ๊บอยู่เดี๋ยวเอาผึ้งต่อยแล้วสักตัวนี้รับรองหายแซบเลยนะไม่หายกันยังหายไม่หายเอาผึ้งทั้งตัวจี้ไปเลยนะอันนี้นะเดี๋ยวตอนบ่ายถ้าใครไม่อันนี้ไม่สนใจก็มีแค่ครั้งเดียวนะปกติคอร์สที่ไต้หวันเนี่ยตัวหนึ่งเขาประมาณผึ้ง50 บาทถ้า10ตัวก็เราคูณไปเองนะแต่อันนี้ไม่เสียสักบาทนะก็ผึ้งอาตมาเลี้ยงเอง
ขอ10 ตัวเลยอาจารย์ ขอ10 ตัวเลย
ขอ 10 ตัวเลย แล้วไม่เสียสักบาทแต่ว่ากรรมใครกรรมมันนะเดี๋ยวเราดึงไมค์เขาออกมาปุ๊บเนี่ยเขาตายเลยนะเขาตายเลยแต่เราต้องอันเนี้ยช่วยไปอะไรนะ กวาดน้ำให้เขาด้วยก็แล้วกันอ่ะ ขึ้นมาละต่อไป อะไรเยสไหล ใครรู้สึกว่าทั้ง2 วันมานี้ทำไปแล้วรู้สึกว่า มันอะไรนะ มันล้าวไปทั้งตัวเลยมันเพลียมาก มีไหมมีไหม
เพลียเมื่อคืนเขาเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงผู้หญิงนี่นะผู้ชาย นะ
เมื่อคืน
เอาฝรั่งดีไหมฝรั่งดีไหม เอามิสเตอร์อเล็กซานเดอร์ดีกว่าให้โอกาสเขามีคนเดียวเพราะเขาฟังไม่รู้ This for the do the energy power lie down lie down lie down นะเราก็จะเช็คกันนอน lie down up down face up face up face up เอ๊ะแต่มามีไมค์2ตัวแล้วทำไมมันถือทำไมนะก็ยังแปลกอยู่ โอเค ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นยกนิ้วโป้งขึ้น ยกนิ้วโป้งขึ้น จุดที่1อิ่งถัง อิ่งถังเดี๋ยวเราจะเอาวางตัวนี้นะมี7จุดจุดที่1อิ่งถังจุดที่2จีเออเตียนติ่งหูตรงนี้ จุดที่3ติ่งหูอีกข้างหนึ่ง จุดที่4ฟงสือเนี่ยท้ายทอยตรงนี้ ตรงนี้ถ่ายรูปไว้ครับจุดที่5ก็ฟงสือเหมือนกัน